ในส่วนตรงนี้ถ้าเราบูชาถูกต้องย่อๆ บูชาถูกต้องก้าวหน้า ตรงนี้ท่านเจ้าคณะอำเภอขามรู้ดี อุปติสสะเป็นลูกเศรษฐีไปศึกษากับครูบาอาจารย์นักบวชที่ถือว่ามีคนเคารพนับถือมากๆ แต่ว่าก็ยังไม่อะไรเท่าไหร่ แต่พอมาเห็นพระอัสสชินับเนื่องในปัญจวัคคีย์โคจรบิณฑบาต โอ้ ทำไมจึงดูเรียบร้อยละมุนละไม จริงย่อซ้ายย่อขวา น่าศรัทธาน่าเลื่อมใส เข้าไปหาท่าน ขอให้ท่านแสดงธรรม ท่านก็ไม่อะไรมากมายหรอก แต่ท่านก็ทำให้อุปติสสะได้เห็นดวงตา เห็นธรรมเป็นโสดาบัน บุคคลนี่นะโยม ก้าวหน้ามาจากปุถุชนกลายเป็นก้าวหน้าเลย เนี่ย ที่นี่โดยเฉพาะถ้าโยมไปบูชาคนที่มีศีลมีธรรม ท่านแนะนำด้านอาชีพต่างๆ โยมก็ก้าวหน้ารุ่งเรืองอย่างนี้ แต่ถ้าโยมไปบูชาบุคคลผู้ที่ไม่ควรบูชาแล้วสร้างบาปสร้างกรรมกลายเป็นคนกตัญญูนั่นแหละ พระเจ้าอชาตศัตรูไปหลงบูชาพระเถรชีเทวทัต กราบบูชาสักการะยุยงให้ทำเป็นลูกทาสฆ่าพ่อ นั่นก็ไปบูชา
ดูช่องลุงพงษ์กับตอนนี้สดอยู่ สดอยู่ ยูทูบ
ที่ได้พาให้ชีวิตไปสวรรค์ ก็กล่าวว่านางโคสาตกี นางเป็นคนจนนะ คนอื่นก็มี อย่างโยมดาวทองเนี่ย โยมดาวทองเนี่ย คนบ้านเรา ไม่รู้จัก ผมไปนั่งตรงนี้ถามโยมอยู่ไหน ก็อยู่เยอรมันนี่
ครับท่านผู้ชมครับ วันนี้นะครับผมมาที่วัดบ้านกลึง ตำบลขามเฒ่า อำเภอโนนสูง จังหวัดนครราชสีมานะครับ วันนี้ที่วัดบ้านกลึงได้มีพิธียกรูปหล่อเหมือนนะครับ หลวงปู่ทอง องฺคสุวณโณนะครับ ขึ้นสู่แท่นบูชา ซึ่งแท่นบูชานั้นก็ได้เตรียมไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ จะให้ท่านผู้ชมได้เห็นนะครับ นี่ครับ ได้เตรียมไว้อย่างสวยงามนะครับ บริเวณสถานที่ก็ได้ประดับตกแต่งนะครับ ด้วยดอกไม้แล้วก็จัดสถานที่ดูสวยงามนะครับ สมเกียรติแก่พระมหาเถระอย่างพระเดชพระคุณพระครูสุวรรณจินจาภิบาลนะครับ ซึ่งพี่น้องสาธุชนรู้จักกันในนามของหลวงปู่ทองนะครับ ขณะนี้นะครับ พระครูมนูญธรรมโสภิตนะครับ เจ้าคณะตำบลขามเฒ่ากำลังแสดงธรรมนะครับ ก่อนที่จะถึงพิธีในการถวายนะครับ ในการยกรูปหล่อของหลวงปู่ขึ้นแท่นบูชานะครับ อันนี้จะให้เห็นคณะเจ้าภาพนะครับ
สมัยนั้นมีจารึกอักษร มันก็เป็นเกียรติเป็นศักดิ์ศรีแก่วงตระกูลของเราลูกหลานเราเห็นก็ในส่วนตรงนี้เอาอย่างนั้นนาง
แชร์ให้หน่อย
นี่จะลืมนางโกสานาง โกสาตะกีเนี่ยจน
ครับนี่คือคณะเจ้าภาพนะครับนำโดยคุณดาวทองอ่ำกลางนะครับ
จะซื้ออะไรก็ไม่มีเงินจะซื้อดอกกล้วยไม้มาบูชาก็ไม่มี
ในภาพที่ท่านผู้ชมเห็น
นางจะเก็บดอกบัวผมมางั้นนั่นดอกบัวที่ดอกบัวที่มันงอกอยู่ตามป่าตามเครือนะวันเก็บแล้ว
คนตรงกลางนี้ครับ ได้เดินทางมาจาก ต่างประเทศนะครับทำธุรกิจอยู่
ได้ไปบูชาพระบรมสารีริกธาตุของพระพุทธเจ้าแต่ว่าคนเรากรรมชั่วมันก็เคยทำกรรมดีก็เคยสร้าง
ก็ได้ความเคารพศรัทธาหลวงปู่ทองนะครับวันนี้ก็ ได้มาทำบุญนะครับในการ ยก
กรรมชั่วตามมาทันโอแม่ลงมาวิ่งมาปุ๊บนางเสียชีวิตจิตเป็นกุศลเกิดในสวรรค์ชั้นดาวดึงส์นั่นเอง
รูปเหมือน ขึ้นสู่แท่นบูชานะครับ นี่ก็เป็นญาติพี่น้องในตระกูลอ่ำกลางนะครับ
นี่เสน่ห์ก็บูชาถูกต้อง
ซึ่ง มาร่วมพิธี
ป้องกับ
ครับ
กำจัดภัยวิบัติไม่จะว่าไม่นานจะกล่าวยกให้เห็นว่านางอุตราเป็นคนที่มีศีลมีธรรมอยากประพฤติอยากปฏิบัติธรรมะ เผอิญไปจ้างนางสุติมานี่มาอุปถัมภ์มาดูแลผัวพูดตามภาษาบ้านเองแต่ก็จ้างมาเสียมาหึงเขาเอาน้ำร้อนสาดใส่นาง อุตรา นางอุตราไม่ได้มีความถือโทษว่าโอ้น้องที่เราไม่ประพฤติธรรมปฏิบัติธรรมแต่นางเนี่ยมาดูแลผัวแทนเราดอกมีเมตตานางด้วยอานุภาพตรงนั้นปานว่าไอ้น้ำร้อนมันจะลวกนะ ที่นี่ถ้าบูชาสูงสุดก็คือ ทำให้กำจัดปัดกิเลสน้อยใหญ่ทั้งหลายได้ ที่เราเห็นว่ากำจัดได้แต่ก็จังได้มาก
สดอยู่นี่ช่องนี้ช่วยแชร์ให้หน่อย นี่ช่องนี้สมพงษ์อ่ำกลาง
ก็ มันวุ่นวายไปมันวุ่นวายมันก็เพราะว่า
เปิดดูแล้วก็แชร์ให้หน่อย
มันมีกิเลสความโลภความโกรธความหลงตรงนี้แต่ถ้ากำจัดได้ตามลำดับตามลำดับตามลำดับก็ดีขึ้นเอาอย่างนั้นโยมเป็นว่าการบูชาก็มีพลาอานิสงส์อย่างนี้แหละถ้าเราทำได้ถูกเนาะแต่ถ้าเราทำได้ผิดบูชาผิดมันก็ ไม่ได้ คนที่มาวัดบ้านกลึง มาจากเมืองไทย ได้ยินว่าเขาจะทำอัญเชิญอาราธนารูปหล่อหลวงพ่อขึ้นประดิษฐานโอ้ไปก็ไม่จะมาจากอำเภอเมืองไทยด่านขุนทด พอวิ่งมาแล้วถึงวัดตรงพงาดบ้านวัดพระครู คำปนาเนี่ยแทนที่มาเนี่ยไม่มาเนี่ยวิ่งไปอำเภอขามเนี่ยไปอำเภอขามออกไปเนี่ยไปอำเภอฟานเนี่ย ออกอำเภอฟานไม่พอเนี่ยไปเมืองคงไปเนี่ยไปสีดาไปขอนแก่นไกลวัดบ้านกลึงใหญ่ จักจะมาถึงวัดบ้านกลึงมาไม่ถูกดังนั้นบูชาก็ต้องบูชาให้ถูกทำบุญก็ต้องทำให้ถูกบุญมันจะได้บุญ ถ้าทำไม่ถูกจะได้นี่ว่าวันที่หนึ่งเนี่ยบางคนก็ว่าโอ้กูว่าตั้งหลายมันก็เข้าใกล้ บางคนก็กูโป๊ะได้เลยตัวเดียวเลยว่าซื้อถูกมันก็ได้เลยแต่ซื้อไม่ถูกมันจะได้ยังไงล่ะเอาอย่างนั้นโยมอย่างนั้นก็เป็นอันว่าสรุปตอนท้ายว่าการกระทำ พระพุทธเจ้าก็ดี ใครนักปราชญ์ที่มีคุณธรรมเขาสรรเสริญคนที่ มี ความกตัญญูรู้คุณแล้วก็ตอบแทนคุณ